สวัสดีครับพบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายใหม่ๆกับธนพงศ์ เราเคยจะได้ยินครับในสังคมปัจจุบันครับว่ากฎหมาย PPDA มันคืออะไร บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า PPDA คืออะไร คนนู้นก็จะอ้างว่าคนนี้กระทำความผิดฐาน PPDA โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันครับมีการไม่ว่าจะทำธุรกรรมการทำนิติกรรมการให้ข้อมูลการส่งข้อมูลนะครับ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ค่อนข้างจะเยอะหรือแทบจะเป็น 90% ครับในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้ครับที่เราส่งกันหรือเราให้ข้อมูลไปเนี่ยมันจะไปอยู่ในระบบของอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง PPDA ครับก็เป็นกฎหมาย ที่ร่างขึ้นมาครับของรัฐเพื่อ ควบคุมหรือเพื่อป้องกันการละเมิดตรงนี้ครับไม่ให้ข้อมูลของเราเนี่ยรั่วไหลไป ซึ่ง PPDA ครับก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับเป็นการวัตถุประสงค์ร่างขึ้นมาก็เพื่อ ป้องกันการละเมิด ข้อมูลส่วนบุคคล หรือหน่วยงานที่เก็บข้อมูลเนี่ยนำข้อมูลเราเนี่ยไป เผยแพร่หรือนำไปใช้ โดยที่เราไม่อนุญาตครับดังนั้นกฎหมาย PDPA หรือ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับก็คือร่างขึ้นมาเพื่อควบคุม การนำข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆครับในสังคมปัจจุบันเราเนี่ยอย่างเช่นข้อมูลของเราเนี่ยทำไมมันรั่วไหลไปสู่บุคคลภายนอกโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับมีการขายข้อมูลทางโทรศัพท์ ตรงนี้ไปเนี่ยแหละครับก็คือกฎหมายตรงนี้ครับร่างขึ้นมาเพื่อควบคุม เพื่อลงโทษบุคคลที่นำข้อมูลเราอะครับที่เราให้ไว้เราเชื่อใจให้ข้อมูลเขาไปแต่เขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเผยแพร่ต่อก็มีบทลงโทษครับตรงนี้ ซึ่งนิยามของคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลครับก็คือข้อมูลส่วนบุคคลที่สามารถระบุ ได้ถึงว่าเราเนี่ยเป็นใครไม่ว่าจะทางตรงหรือโดยทางอ้อมครับแต่ว่าข้อมูลตรงนี้ไม่รวมถึงข้อมูลของบุคคลที่ถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย PDPA เนี่ยมีอะไรบ้างก็คืออย่างแรกครับแน่นอนเลยที่มันสามารถระบุ ถึงว่าเราเนี่ยเป็นใครก็คือชื่อ สกุลของเรา ชื่อตามทะเบียนบ้าน ชื่อตาม บัตรใบขับขี่อันนี้ครับก็คือเป็นข้อมูลที่สามารถระบุได้ ถึงตัวตนของเราเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยหรือว่าอาจจะเป็น2ครับในส่วนของข้อมูลในทางการศึกษา เราไปสมัครงานนะครับเราก็ให้ข้อมูลทางศึกษาไปเราไปรักษาก็คือข้อมูลทางการแพทย์หรือเมื่อเราไปลงทุนก็คือข้อมูลทางการเงินครับอันนี้มันก็สามารถระบุได้ถึงว่าเราเนี่ยเป็นใครตรงนี้ครับแล้วก็3ครับก็คืออย่างเช่นเราเดินทางข้อมูลพวก วีซ่าพวกพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางพวกนี้ครับมันก็สามารถระบุถึงตัวตนเราได้ถ้าเกิดว่าตัวที่บุคคลเนี่ยครับหรือหน่วยงานเนี่ยที่รวบรวมข้อมูลที่กล่าวไปแล้วเนี่ยครับเอาข้อมูลเราไป เผยแพร่ตามที่บอกครับเอาไปขายต่อนี่เลยปัจจุบันครับอย่างเช่นล่าสุดเลยมีพนักงานตำรวจนะครับหรือพนักงานธนาคารนะครับ เคยเป็นผู้จัดการธนาคารมาก่อนเสร็จแล้วเอาข้อมูลเราเนี่ยไปขายต่อแล้วก็ขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สุดท้ายก็เอาข้อมูลเราเนี่ยโทรมาหลอกเราอีกทีหนึ่งเนี่ยครับตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดยิ่งสังคมปัจจุบันครับมีการหลอกลวงตรงนี้ค่อนข้างเยอะ กฎหมายตัวนี้ครับก็เลยเข้ามาควบคุมตรงนี้ซึ่งขอย้ำครับแม้จะมีกฎหมายตรงนี้เข้ามาควบคุมก็ตามครับแต่ก็ยังมีบุคคลทั่วไปครับได้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกลวงก็อยากจะแนะนำครับให้กับบุคคลทั่วไปเนี่ย คอย แนะนำตัวเองศึกษาข้อกฎหมายตรงนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นครับก็คืออาจจะการทำธุรกรรมต่างๆการจะกดลงไปครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยแค่กดลงไปมันก็ง่ายครับอาจจะโทรถามต้นขั้วก่อนโทรถามสำนักงานใหญ่ก่อนครับว่า เว็บไซต์หรือว่าที่ทักมาหาโทรมาหาเนี่ยเป็นพนักงานของหน่วยงานนั้นจริงหรือไม่ครับอันนี้ก็คือเป็นการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับพูดแล้วครับว่ากฎหมาย PDPA ครับ ก็คือว่าเมื่อ รูปแบบไหนซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนำไปใช้อย่างไรเป็นการกระทำความผิด ตอนนี้เราก็มาดูโทษครับว่าเมื่อกระทำความผิดไปแล้วครับ บทกฎหมายก็มีบทลงโทษไว้ครับซึ่งการแบ่งประเภทโทษครับก็จะมีอยู่3ประเภทครับประเภทแรกเลยครับก็คือโทษทางแพ่ง โทษทางแพ่งก็คือยกตัวอย่างง่ายๆครับว่าหน่วยงานที่เก็บข้อมูลของเราเอาข้อมูลของเราไปเผยแพร่โดยที่ เราไม่อนุญาตใช่ไหมครับแล้วทำให้เราเนี่ยเกิดความเสียหายตรงนี้ซึ่งเราก็สามารถเรียกร้องได้เป็นตัวเงินครับเป็นค่าสินไหมทดแทนและจะมีพิเศษครับตรงนี้คือถ้าศาลพิจารณาแล้วว่าเป็นการกระทำความผิดและเข้าหลักตามกฎหมาย PDPA จริงๆเนี่ยศาลก็จะกำหนด เพิ่ม ค่าเสียหายให้กับเราได้ครับไม่เกิน2เท่าอย่างเช่นว่าเราพิสูจน์ได้ว่าเราเสียหายเนี่ยเป็นตัวเงิน 100,000 บาทศาลอาจจะกำหนดให้ตัวจำเลยครับชดใช้กับเราเนี่ยเป็นเงินถึง 300,000 บาทเลยก็ได้ครับอันนี้คือทางแพ่งครับส่วน ที่2ครับก็คือทางอาญา ซึ่งทางอาญาเนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยมากครับก็คือความผิดฐานดูหมิ่นกับหมิ่นประมาท ซึ่งดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทเดิมครับก็คือเป็นการพูดกันเป็นการต่อว่ากันนะครับต่อหน้าแต่ว่าเมื่อมีกฎหมาย PDPA เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นการใช้ข้อมูลนะครับที่อยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ประกาศลงในโซเชียลมีเดียประกาศลงใน สื่อออนไลน์ครับโดยที่เจ้าของข้อมูลนั้นน่ะ ไม่รับอนุญาต ซึ่งตรงนี้ครับมันก็เป็นการทำความผิดฐานอาญาได้บวกประกอบกับกฎหมาย PDPA ด้วยอีกครับอีกกระทงหนึ่งเลย แล้วก็3ครับก็คือโทษทางปกครอง กฎหมายปกครองก็คือเป็นการพิพาทกันระหว่าง ราษฎรนะครับกับหน่วยงานของรัฐ ตัวอย่างง่ายๆครับว่าเราไปให้ข้อมูลกับทางหน่วยงานรัฐ แล้วปรากฏว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมีเจ้าที่ของหน่วยงานรัฐเนี่ยเอาข้อมูลเราไปเผยแพร่ตรงนี้ครับมันก็เป็นประเด็นพิพาทกันในส่วนของกฎหมายทางปกครอง ซึ่งศาลปกครองครับก็มีอำนาจที่จะกำหนดค่าเสียหาย ให้กับ รัฐนั้นน่ะที่เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยชดใช้ให้กับเราเป็นจำนวนถึงสูงถึง 5 ล้านบาทเลยครับตรงนี้เมื่อเราพูดไปแล้วครับว่า อะไรเป็นการกระทำความผิดอะไรเป็นโทษ ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นครับก็คือว่า เขาเรียกว่าข้อยกเว้นความผิดครับแม้ได้เปิดเผยข้อมูลไป และไม่รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก็ไม่เป็นความผิดครับประการแรกเลยก็คือ ได้รับความยินยอมจากตัวเจ้าของข้อมูลครับอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว2ครับก็คือเป็นการเปิดเผยข้อมูลเป็นการให้ข้อมูลไปในการ วิจัย ในการเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือการทำสถิติครับอันนี้ก็ไม่เป็นความผิดครับหรือว่าประการที่3ครับก็คือเป็นการเปิดเผยข้อมูลเพื่อป้องกันเหตุร้ายเพื่อป้องกันเหตุที่เกิดความวุ่นวายในสังคมครับก็คือ ยกอย่างง่ายๆครับก็อย่างเช่นว่าผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย ไปก่อเหตุ ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์หรือไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแล้วอยู่ในระหว่างหลบหนีเนี่ยครับทางเจ้าที่หน่วยงานรัฐเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆเพื่อจะทราบชื่อว่าบุคคลนี้เป็นใครตรงนี้ครับก็คือสามารถที่จะขอข้อมูลได้แล้วหน่วยงานรัฐที่ให้เนี่ยก็ไม่มีความผิดตามกฎหมาย PDPA ด้วยครับตรงนี้แล้วก็สุดท้ายครับก็คือในส่วนของ บุคคลทั่วไปครับเราอยากจะไปทราบข้อมูล ของบุคคลที่ต้องการทราบข้อมูลตรงนี้แต่เรามีอำนาจในการใช้กฎหมายอย่างเช่นเราไปฟ้องร้องคดีต่อศาลครับแล้วศาลก็พิพากษาให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคดีเราต้องการข้อมูลของตัวจำเลยนะครับเราก็สามารถนำคำพิพากษาของศาลเนี่ยไปหน่วยงานรัฐต่างๆอย่างเช่นไปที่ดินเพื่อไปขอรายชื่อว่าเขามีทรัพย์ตามโฉนดที่ดินหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับหรือไปขอกับธนาคารว่าเขามีบัญชีที่จะเพื่ออายัดเงินฝากหรือไม่ตรงนี้ถ้าที่ดินให้หรือธนาคารให้ข้อมูลแม้ผู้เป็นเจ้าของข้อมูลนั้น ไม่อนุญาต ให้เปิดเผยข้อมูล ทางฝั่งของหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานเอกชนดังกล่าวครับก็ไม่มีความผิด ซึ่ง ในส่วนนี้ก็คือเป็นการกล่าวเบื้องต้นครับว่าอะไรคือข้อมูลส่วนบุคคลอะไรคือการทำแล้วเป็นความผิดหรือไม่เป็นความผิด ครับส่วนสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของอายุความครับตรงนี้ก็มีอายุความด้วยเป็นข้อพึงระวังครับก็คือว่าอายุความเนี่ย ก็คือ 3 ปีครับนับตั้งแต่ผู้เสียหายได้รู้ถึงการกระทำในการเปิดเผยข้อมูลและรู้ตัวผู้กระทำความผิด หรือ 10 ปีนับตั้งแต่ผู้ที่เปิดเผยข้อมูลนั้น มีสิทธิ์ที่จะได้ถูกรับโทษในการกระทำความผิดก็คือวันที่เปิดเผยข้อมูลนะครับถ้าเขาเป็นข้อมูลปุ๊บนับไปอีก 10 ปีครับตรงนี้ท้ายนี้ครับ ข้อมูลส่วนบุคคลครับเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเป็นข้อมูลที่สำคัญกับตัวเราเองครับ เราก็ไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลให้กับบุคคลอื่นเนี่ยรับรู้แต่ว่าในสังคมปัจจุบันครับบางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าการทำธุรกรรมการทำนิติกรรมเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องยินยอมหรือเราต้อง ส่งข้อมูลให้กับหน่วยงานนั้น ซึ่งแม้จะมีกฎหมาย PDPA ครับมารับรองมาป้องกันเราก็ตามเนี่ย เราก็ควรที่จะระมัดระวังกับตัวเองเราก่อนครับก่อนเราจะกดอะไรลงไปเนี่ยให้เราใช้ความระมัดระวังรอบคอบเพิ่มมากขึ้นครับตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยถูกหลอกลวงถูกมิจฉาชีพ หลอกลวงเงินเราเนี่ยที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ย ไปในพริบตาครับตรงนี้ก็ฝากด้วยครับสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและพบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายใหม่ในคลิปหน้าต่อไปผมทนายพงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ